โอเค สวัสดีครับ วันนี้พบเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับลุงอิฟนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาแลกเชลครับ โอเคครับ ไปครับผม ลุงทำการเติมเชลเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอใส่รหัส แป๊บนึงนะครับผม โอเคครับ หลังจากใส่รหัสไปแล้วก็ ลุงทำการเติมเชลไปแล้ว แต่ยังไม่ได้แลกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแลกนะครับ แลกเชลนะแลกเชลนะครับ ได้2ต่อนะครับ นี่คือต่อล่าสุดนะครับ แล้วก็อีกต่อหนึ่ง ที่เพิ่งแลกไปนะครับ เรามีอยู่450 เชลนะครับ เราจะแลกให้หมดเลยนะครับ450 เชลนี่นะครับผม จัดไปนะครับ FC นะครับแลกกัน FC จัดไปครับผม โอเคนะครับ ได้2ต่อนะครับนี่นะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้นะครับแลกเชลทีเดียวได้2ต่อเลยนะครับ ได้ ของขวัญแลกเชลครั้งเก่าแล้วก็ครั้งใหม่นะครับผมโอเคครับผม โอเคนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำการซื้อ Champion Pass นะครับแบบ special นะครับ290นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอ logout ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อ Champion Pass กันนะครับผม ไปครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ลุงก็ได้ทำการล็อกอินเข้ามาในหน้าเว็บ Champion Pass แล้วนะครับ มัน สังเกตดูให้ดีๆนะครับ มันจะมี แบบเก่านะครับ Basic Pass นะครับ จะได้ ปลดล็อกสิทธิพิเศษนะครับรางวัลแชมเปี้ยนนะครับ ค่าผลงานรายวันคูณ2ครับ แล้วก็ได้รับทันที300คะแนนนะครับ เพิ่มเป็น3เลเวลในทันที สิทธิการเล่น Champion Spin นะครับผม 11,900 FC นะครับหรือ119 บาทนะครับผม กับอีกแบบหนึ่งก็คือ Premium Pass นะครับลด 85% นะครับ ก็จะปลดล็อกต่างๆนะครับ แล้วก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมาจากตัว Basic ก็คือเพิ่มเป็นเลเวล5นะครับ แล้วก็ได้รับ100โทเค็นนะครับในการหมุน แล้วก็ได้ Special Reward นะครับก็คือกล่องนี้นะครับ1กล่องนะครับ290 บาท 29,000 จริงครับ เราไม่พูดปั๊มลำเพลงกดซื้อไปเลยนะครับผม เชี่ยโอเคนะครับลุงได้ซื้อไปแล้ว ได้มา500คะแนนนะครับผม ก็ได้แล้วก็ได้มาเป็นเลเวล6นะครับ โอเค นี่นะครับ นี่นะครับ จะรับคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเราจะไปทำไปกันโอเคครับ เดี๋ยวลุงจะไปเปิดของเลขเชียร์กันในเกมครับผม ของสลับใช่ไหมพัดจะทำเป็นคลิป แยกนะครับผมโอเคครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกม FIFA Online 4 Mobile นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เข้ามาในเกมนะครับ FIFA Online 4 Mobile นะครับเราไปครับของกันเลยครับผมไปครับ นี่นะครับผมนี่คือทีมของผมอิฟเองนะครับ นี่เราก็มารับของด้วยกันนะครับผมนี่ โหนะครับ สีแดงนะครับก็จะเป็น รางวัลเก่านะครับเป็น NTG นะครับ แล้วก็และนี่คือรางวัลใหม่นะครับที่ต้องเติม สูงสุดเลยนะครับก็คือ 3,000 จะได้การ์ด สุ่มตำนานหรือ TOTS นะครับ21 TOTS 105 นะครับผมแต่ลุงเติม300พอนะครับผมไม่มีเงินแล้วนะครับโอเคเรามารับกันครับผม นี่ก็เป็นคาร์ลอสอาโบโตอะไรครับต่างๆนะครับ ไป หมดเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับเราก็จะได้ของต่างๆครับนี่จะมี RTS นะครับเรามาเปิดกันเลยนะครับผมมา เปิด CP ไปก่อนนะครับ อ๋อของเดี๋ยวเราค่อยว่าทำการดองการ์ดนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดของแลกเชียร์กันนะครับมา จากตรงนี้ค่อยเปิดกันนะครับค่อยว่ากัน มาแลกเชียร์กันก่อนนะครับ จะไปนะครับ3ใบไปเลยนะครับผม720 ล้านนะครับโอเคนะครับแล้วก็97นะครับ จัดไปนะครับบวก1ถึงบวก5นะครับ85 ล้านนะครับอังเดโกเมส จะไปนะครับ MC กับ TOTS โอ้โหฟาเบกัสนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับก็คือ TOTS All นะครับผม297นะครับไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับที่ เราได้มานะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิป ใหม่นะครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ บายมิดเลย